<laughs> ไม่รู้นี่ครับ พี่น้องยังมาจอบข่อยเด้อ มูจะมาจอบ แคปหมูเพิ่งเปิดใหม่นะใครจะไปสั่งก็ไปสั่งในตะกร้าเลยนะบนโปรไฟล์เลยนะเพราะว่าแคปหมูตัวนี้พยายามทำให้ส่งพยายามส่งให้เสร็จให้ทัน ผู้ใหญ่บ้านกับคุณลูกแก้วเป็นอะไรกันครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละครับ คุณลูกแก้วแกก็เป็นพี่สาว ที่น่ารัก ผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์พี่ลูกแก้ว ครับถ้าความแต่เอาแบบพูดบนพื้นฐานความเป็นจริง รู้จักกันเพราะว่าผมเป็น brand ambassador ของแก แล้วก็ได้รู้จักกันผมแบบพี่น้องขนาดลาเหตุผลที่รู้จักกันคือผมเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเพื่อน วันที่13น้ำทิพย์มาไหมคะ ไม่แน่ใจนะครับต้องถามพี่เฟรมเจ้าภาพ เอื้อยบโสดแต่บอยากให้บิ๊กมีไผ ผมกับบ้านมีไผได้พี่ ผมก็ยังไม่มีใครนะพี่ โสดบอมีมู โสดบอมีมู พวกท่านมีไผมาจีบ ใครมา ใครมานะ ใครมา ประเด็นเพลงยังไงเป็นเล่าอ๋อเดี๋ยวไปพูดให้ฟัง ดูกับมีคนมาพอดีมีคนมา โอ้ยว่าใครมา มาเอาใครนี้
มากับพี่ปองกับน้องน้ำนะคะ
ไปไหนมา
มาจากซักผ้า
มือไหนขึ้นหนาละแถมมือนี่ มือไหนขึ้นรอหน้าตาดีแท้
โอ้ยอ้วน
ใส่เบิ้งพุ่งดู
ช่วงนี้อ้วนนะฮะ
สามคนที่ทำอะไรกันมานี่
ซักผ้าครับบอส
ป้าหน้าแม่สะอ่อนรอค่าย
โอ้ย
ไอ้นี่เขาหน้าตาดีทุกคนแหละใช่ ค่ายนี้เขาดูดีทุกคนเอาขึ้นสูงแท้พี่น้อง เห็นมั้ยล่ะแต่ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ วางโทรศัพท์ไปวางอัน นี้เป็นหลังคารถเลย ไม่มีใครผมน่ะพูดคุยได้กับทุกคนแหละคือสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะคือ ไม่ได้ยึดติดอะไรทั้งสิ้นผมยึดติดแต่ครอบครัวก็คือลูกเต้าเด้าดักนี่แหละ เลี้ยงลูกเต้าเด้าดักไปละพี่น้อง มูจะไม่ต้องย่านยี่หลีมูจะไม่ต้องคิดอย่างไร เจ้าเสื้อข่อยลวดข่อยเป็นคนบอกคำไหนคำนั้น ยี่หลีส่วนที่ว่าจะรู้สึกดีก็ไผ่น่ะมันก็รู้สึกดีว่าตลา มีเพื่อนมีฝูงมีสังคมไว้มันก็ดี แต่ไม่ใช่ว่า แต่ไม่ได้แปลว่า เราจะไม่รู้จักใครเลยเราจะไม่คุยกับใครเลยเราก็ต้องพูดคุยกันแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกันแหม เราจะไปเป็นแบบว่าไม้ตายด้านมันก็ไม่ได้แต่ว่าจะให้มีแบบเป็นครอบเป็นครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีหรอกเพราะว่า ชีวิตนี้น่ะ ถ้าจะสร้างครอบครัวอีกหนึ่งครั้งอ่ะคงไม่สร้างแล้ว ใช่ไหมคือคงไม่สร้างแล้ว ถ้าเป็นสำหรับฉันดิ คืออนาคตหลังจาก อาจจะหลัง30 ปีนั่นแหละเหงาๆแก่ๆมาก่อนให้แก่ก่อนสิเพิ่ง24เองโอ้ย เพิ่ง24เอง ผมเพิ่ง24เอง คือผมบอกเลยว่า จะให้ผมไปสร้างครอบครัวแต่ผมยังไม่สร้าง แต่ว่าผมรู้สึกดีกับคนอ่ะผมรู้สึกดีอยู่แล้วไปหากันไปมาหาสู่กันดูแลซึ่งกันและกัน นั่นนี่นู่น enjoy กัน เหมือนผมแบบมาอยู่ขอนแก่นผมก็ต้องรู้จักคนเยอะๆเนาะเพราะแบบว่าเปิดลู่ทางในการเข้าสู่สังคมขอนแก่นสังคมนักธุรกิจสังคมการค้าคมนาคมการค้าการขายจะมาอยู่คนเดียวตลอดเวลาก็ไม่ได้ ก็มีคลิปมานานที่แบบว่าผมไปชนแก้วคุณลูกแก้วใช่ไหมก็ไปจริงก็คิดแบบหลังจากตะบะหงเสร็จนะ ก็ไปจริง ก็ไปกินไวน์ 2-3 แก้วก็กลับ ก็จะไปใส่ นั่นแหละ FC น่ะเพิ่นกับว่าบักลาให้แม่แง่งลาแต่โดนได้ลูกผมก็เลยใจผมก็เลยว่า ผมไม่ได้ไปใส่ ผมไม่ได้เฮ็ดหยังผมไม่ได้อะไรเลยผมแค่ เป็นคนเดิมเพราะอย่างที่งานภาระผมเยอะมากผมไม่สามารถแบ่ง หัวใจไปทำอย่างอื่นได้เลยเพราะว่า หัวใจผมทุ่มเทกับค่ายผมเยอะเยอะสุดๆเพราะว่าอะไรทำไมเพราะว่าอะไร คือค่ายมันยังเพิ่งเปิดมาแค่6 เดือนน่ะ เราต้องโฟกัสงานเป็นหลักแบบบักคักเลยดี นั่นล่ะ อ้าวบอสไม่ไปหน้าเวทีเหรอสัน หน้าเวทีไหนอันนั้นมัน rerun ต้นน่ะ อันนั้น rerun แน่นน่ะ อันนั้น rerun บ้านไฟก็อยู่หน้าถนนไงมันเลยแบบเสียงดังเนี่ย ผมอ่ะนอนอยู่บนโลตัสมีโลตัสเป็นของคนเป็นของตัวเอง เดี๋ยววันที่12คุณลูกแก้วก็มามีนัดทานข้าว12อีก12นี่วันที่12เนี่ยแกก็จะมากินข้าวอีกมั้ง แต่พี่โน้ตก็ หลังจากที่คุณแก้วมากินข้าวด้วยพี่โน้ตแกก็เป็นน้อยๆอยู่ได้ล่ะ เป็นน้อยๆเป็นงอนๆอยู่ ก็เลยพาคุณแก้วไปหาก็เลยพาพี่แก้วไปหาแกนั่นแหละวันที่ไปกินไวน์น่ะคือ วันที่ว่ามีคลิปหลุดออกมาใช่ไหมที่แบบว่ามีภาพออกมาว่าบอบบี้ไปกินข้าวกับคุณแก้วไปกินไวน์หลังจากที่ตำส้มตำด้วยกันเสร็จ วันนั้นน่ะมันไม่มีอย่างเลยคือแบบพี่โนตก็จะเป็นน้อยๆสิเป็นงอนๆสินะได้พาคุณแก้วไปกินข้าว อยู่บ้านอยู่ร้านเพลิน ไปชนแก้วไปชน แก้วกับ พี่โน้ต เพราะว่าพี่โน้ตแกก็ นั่นแหละ เดี๋ยวป้าป้าน้อยใจ บอสรอชมความอลังการของโตเกียวขอบคุณครับ บอสให้คน บอสดูรีรันนะดูนะคิดอะไรอยู่เริ่มโตเกียวจ้า คิดอะไรบอสให้ดูฟรี บอสให้ดูเลยไปเลยบอสไม่ได้คิดตังค์ บอสไม่ได้คิดตังค์ เขิน คือตอนเนี้ยพูดถึงว่าเนาะแบบ ตอนนี้พูดถึงว่า ชอบไผ่บอ สำหรับไข่ดิ ไข่ มันยังไม่มีคำว่าความชอบสำหรับใคร มีแต่ว่าเพื่อนดีเนาะเพื่อนเป็นดีเนาะเพื่อนเพื่อนเลิศเนาะ แต่ว่าชอบมันชอบไผ่อะไรดอกพี่น้องเพราะว่าลูกของมันสองคน อีหลี คือถ้าติดตามจริงๆผ่านรถพวกสิอ้วนผ่านย่างไปโลดสิอ้วนไปแล้วนะย่างไปเลย
เป็นยังล่ะ
ตีหน่อยตีอย่างย่างไป
ไม่ได้กินตีน้อยค่ะ เนื้อย่าง
นั่นแหละแข้งขาก็ตีหน่อยแล้วนะ
กินได้ตองว่ามิจะหมูสามชั้น
ไม่อ้วนพรุ่งนี้ก็ลดแล้ว
บ้านเดี๋ยวจะมารถอาหารเด้อ
เอา
คือ
ไปไหนเดินไป
โสด แบบนี้ มันดีอยู่แล้วผมไปหาใครก็ได้
อ๋อเขาไม่ต้อง
จะไปเย่มารุโกะใครก็ได้สิไปผูกมัดเจ้าของเห็นหยังมันปวดหัวเห็นหยัง
พี่นัทไปไหน
เป็นไงครับตีมาใส่อีก
อะไร
ยี่เยี่ยมมันโกงยังไง
มึงเอารถบริษัทไปกินข้าวส่วนตัวเหรอใครอนุญาต
ทำเพื่อบริษัท เราต้องใช้แรงในการทำงาน
บริษัทไม่อนุญาตแล้วอย่าเอารถบริษัทไปขี่เล่นนี่
โอ้
มันก็จะขึ้นได้
คือเอารถแก๊ปไป
ไม่แพงมาก200
บางเรามึงไปสิแข่งอย่างมึงก็มากินเขาอยู่งั้น
แค่อร่อยเราจะกินเดินทางไกลแล้วเรา
ไม่ได้เอารถไปใช้ส่วนตัวไม่ได้
พวกเราไปรอ
เอากับขี้
วันนี้ขับรถ
มันขึ้นมัน
ผ่านบริษัทเห็นหลังคารถสีเหลืองมีแหงใจ
คือเป็นไง
ไม่ได้ใช้ก็เลยสูด
ไปถ้า
แต่งตัวรอ
ไปยืมเงินกันนะ
เอาลูกมาให้เบิ่งหน่อย คือผมบอกเลยว่า
ลากมาเลย
ลูกผมอะเนาะ
ก็ได้
คือฉันมีครอบครัวมาแล้วฉัน กลัวการมีครอบครัว เพราะว่าอะไรฉันระแวง การที่เราพูดคุยฉันบอกได้อยู่แต่ว่าสิเป็นครอบเป็นครัวโอ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากมันเป็นเรื่องสำคัญมาก มันเป็นเรื่องสำคัญมากดิมันต้องใช้เวลาดิ